สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สั้นทุ่งทุกคนครับ นะครับ ลูกไก่ครับ ให้อาหารลูกไก่ครับเช้าเช้า แย่งกันกินใหญ่เลยครับ นี่ครับลูกไก่ อาหารครับแย่งกันกินเลย มัน นะครับ คือ ให้กินใส่ถัง อาหารนะครับแล้วก็จะแย่งกันกิน เดี๋ยวต้องย้าย อันนี้ลงพื้นครับดูท่าละ มันให้อย่างนี้ครับ เพราะว่า ลูกไก่ก็จะแย่งกันครับแย่งกันแล้วทีนี้ก็อาหารก็จะมา ไหลมาอยู่ข้างเดียวอะครับก็จะไม่ได้กินทีนี้ก็จะหกเต็มพื้นไปหมดครับเสีย อาหารทิ้งครับก็ ต้องให้กินอย่างนี้ให้กินเฉพาะพออิ่มอะครับคือให้แบบว่าบ่อยๆหน่อยให้ ให้เช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยครับ อย่าง กลางวันอย่างเงี้ยกลางวันหรือว่าช่วง บ่ายๆอย่างเงี้ยครับก็จะมีหญ้าหญ้าสด หญ้าสดที่ว่าหั่น ครับ ให้กิน ไก่ก็จะชอบ อย่างเงี้ยแป๊บเดียวก็หมด <laughs> เอาลงไป แป๊บเดียวเมื่อกี้ครับหมด นะครับ ครับ โอเคอัปเดตนะครับอัปเดต เด็กๆให้ดูนะครับ ครับ